ช่วง Guest Cook สนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย
ค่ะ อาจารย์ค่ะเราทำไปคุยไปแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จะหิวมากมาย
ครับ ครับได้ครับ
ตรงก็จะใส่กุ้งไปแล้วตรงจะคลุกทุกอย่างเนี่ยค่ะอาจารย์ช่วยลงคลุกแล้วกัน
ครับ ครับ เอามาเลย
มาตรงเป็นคนเท
เอาเลย
อาจารย์คลุกนะ
คือตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ถือไว้เฉยๆนะ
อันนี้กุ้ง ค่ะ กุ้ง
ครับ
ปลาหมึก
อ่าไม่ยากไม่ยากลูกยากตรงนี้เยอะเลย
เราใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปขออนุญาตนะคะ
ครับผม
นี่ ผัก
โอ้โห
กาดขาวค่ะอันนี้เอาไปลวกก่อนค่ะเพราะว่าถ้าไม่ลวกก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำเยอะ
เอาเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วเบื่อไอ้ของหมกเราจะน้ำเจิ่งเจ๋งไม่อร่อย
อืม อืม อืม
อันนี้คือฟักทอง
ครับบักอือ
บักเอิกค่ะ
บักอือ
นี้ก็คือ ข่าตรงใส่ข่าไปนิดนึง
อ๋อ
ข่าซอยนิดนึงเพราะว่าเพื่อ
อ่าโอเคครับอืม เพื่อความหอมใช่ไหมหรือยังไงใช่ไหมข่านะเออเพื่อความห่อม
ความหอมแล้วก็ดับคาว ใช นี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ
โอ้โหนี่มาเลย
สุกระ
มันทวะมาเลยเนี่ยวันนี้เลยนี่จะเป็นเห็ด
มันทวะ คือ เห็ด
อ่าเห็ดที่คนชอบกิน
ใช่
ไม่ใช่หมูชอบกิน
ใช่แล้วก็อันนี้คือมี สะระแหน่นะคะ
อื ม
แล้วก็
หอม
ผักชี
ผักชี
แล้วก็มีต้นหอม
ครับและอันนี้นี่อันนี้ต้องมีเลย
นี่ อันนี้คือผักชีลาว
ทำไมต้องเรียกผักชีลาว
ส่วนใหญ่อาหารลาวเขาใส่มั้งเขาเลยเรียกผักชีลาว
เออใช่ไหมเลยเรียกผักชีลาวนะ
อืมใช่ใช่
เออฮะ
ทีนี้อ่ะใส่เข้าไป
แต่ไม่มีอันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่หมกอีสานเลยนะ
ไม่ใช่
ทุกอย่างขาดได้แต่ผักชีลาวนี่ขาดไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ผักชีลาวอ่ะงั้นเราใส่กระหน่ำ
ใช่ใส่กระหน่ำไปเลยอันนี้แหละมันจะหอม
ทีนี้ เพื่ออาจารย์โดยเฉพาะค่ะเติมพริกเข้าไปเลยค่ะ
<laughs> โอ้ใช่ผมข้าพเจ้าชอบ
แล้วก็
นี่แน
เพื่อ่อาจารย์อีก
นี่แน่รู้กันรู้แล้วได้กินแล้วเนี่ย
นี่คือแจ่วบอง
นี่ ใช่ครับ
แจ่วบองค่ะแจ่วบองนี่เป็นแจ่วปลาร้าบอง
ใช่ครับ แจ่วบอง โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวต้องจะเอาคลุกกับไข่ก่อน
โอ้มีไข่ด้วยเหรอ
เพราะว่าเอาอาจารย์ต้องโปรตีนหน่อยนะ
อือหือเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาดามเป็นอย่างนี้แหละเวลาปรุงอะไรนี่นะของชาวบ้านพื้นๆนี่ก็จะเสริม
โปรตีนหน่อยนะ เสริมโปรตีน
โปรตีนเสริมเสน่ห์เสริมโน่นนี่เข้าไป
ใช่ เดี๋ยวใส่เสน่ห์สักสองหยด
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวนี้คนกินอาหารเนี่ยนะมาดาม
ค่ะ
มันไม่ได้กินแค่รสชาติอย่างเดียวนะ
อ่า
มันกินอารมณ์นะ
กินอารมณ์
กินอารมณ์อย่างพวกอาหารฝรั่งเนี่ยดูเข้าไปจัดที่โต๊ะสิครับประณีตชัดเจนวางช้อนนี่แทบจะเอาตลับเมตรมาวัดเลยนะว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะ
ค่ะ แล้วเป็นไงอาจารย์ชอบไหม
ผมอึดอัดผมไม่เคยชอบกิน
ผมอะไร
ผมไม่กิน ผมต้องคอยมองว่าเขากินยังไงผมอึดอัดอะ
ไม่เดี๋ยววันไหน ตรงจะเชิญอาจารย์มาเลย
เห็นไหม
วันนั้นเนี่ยจะทำอาหารฝรั่งเศส
อ้าว มีวันหนึ่งนะมาดามก็ เขาพาไปกินอาหารอิตาลีเพื่อนๆนะก็พวก
ค่ะ เป็นไงคะ
ไปกิน กินเสร็จแล้วผมกลับมาบ้านน่ะมานั่งทำงานต่อผมก็กินมาม่าก่อนนอนอยู่ดีอะสู้มาม่าไม่ได้อะ มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมัน
อาจารย์
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับอาจารย์
ไม่รู้อ่ะมัน คือ
อาหารอิตาลีสู้มาม่าไม่ได้
เขาก็จะออกเทศเอง
โอ้โห
ออกนักเลงออกอะไรต่างๆเนี่ยเผอิญว่า
แล้วคุณผู้ชม คิดเหมือนกันไหมล่ะครับ
ไปเกิดบ้านนอกเกิด
เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือไข่
เห็นไหมนี่คือแจ่วบองผสมไข่คนเข้ากับไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ใส่ชูบเข้าไป
โอ้โหตายแต่คิดถึงแม่ผมจังเลยอยากให้ท่านได้กิน
แม่จัน
ตายแล้วครับท่านตาย
ตายอายุเท่าไหร่คะเสียอายุเท่าไหร่
จาก 88 ปีครับ
อ๋อ
ท่านตายจากไปนานแล้ว
นี่ก็เติมน้ำปลาอีกนิดนึง
นะเห็นไหม
สิ่งที่อาจารย์ขาดไม่ได้ในชีวิตเนี่ย คืออะไรที่ถ้าสมมติว่าไปมื้ออาหารเนี่ย
พริกขี้หนูหั่นแล้วน้ำปลาได้
กระเทียม
กระเทียมใช่นั่นแหละที่ไม่ว่าไปกินเนี่ยต้องแอบคอนะ
เหรอคะนี่ขอเกลือนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องใส่เบื่อข้าวเหนียวเบียร์ข้าวเบียร์
ข้าว เบียร์ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์คือข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วมาตำ
ตอนเด็กๆชีวิตเป็นไงบ้างอาจารย์เล่าให้หนูฟังไม่เคย
ก็ หมกเนี่ยหมกปลาซิว
ปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยเหรอ
ปลาซิวคือปลาตัวเล็กๆอะครับ
เออ
แล้วพวกเวลาปลาตัวใหญ่มาเราก็จะมาป่น
ค่ะ
ป่นก็คือน้ำพริกอะเพื่อจะได้กินกันหลายๆคนถือว่าลำบากนะเป็นครอบครัวที่ยากจนนะ
ค่ะ เป็นคนลำบากแล้วสู้ชีวิต
แต่ว่าเป็นลูกครูดีหน่อยว่าเป็นลูกครูที่จะมาเรียนหนังสือเนี่ยพ่อเป็นครู
อาจารย์อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุดร
อุดรขอนแก่นเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาพอแล้วอาจารย์เดี๋ยวเละ
โอเคโอเคครับ
อาจารย์ช่วยหนูทำนี้ก่อน
ไหนๆมาตำนี่ใช่ไหมมาได้
ตำนี้ต่อแป๊บนึงเดี๋ยวหนูจะไปเปิดไฟเพื่อจะเตรียมใบบัว
อ่า
เมื่อวานคิดเมนูออกแล้วว่าจะทำอะไรและเตรียมตัวเต็มที่เช้าวันนี้ก็เลยต้องแต่งหน้า <laughs> ไม่ใช่ก็เลยต้องมาหาวัตถุดิบสำคัญนั่นก็คือใบบัวพูดง่ายๆก็มาหาเก็บใบบัวนั่นเอง <laughs> โถถังมาดาม
วันนี้นี่ก็ไม่รู้อะว่า เราจะกระโดดเข้าไปตัดบัวเขาเลยได้แบบใบบัวเขาเลยได้แบบแต่ก็ เดี๋ยวต้องให้ต้นน่ะเป็นคน ลงไป ว่ายน้ำไปเอาใบบัวแล้วกันเอ้ยแล้วต้น
แหมผู้ช่วยมาดามตวงหล่อไม่เบาใส่แว่นดำอมยิ้มชูสองนิ้วแหมหล่อตายละพ่อณเดชน์
สมมุติว่า ยามเขาจับเธอนะก็ไม่ต้องมาบอกฉันว่าฉันเป็นใครอะไรยังไงนะ
เอาลาออกต้นลาออกเชื่อพี่น้องแม่อยู่ไม่ได้เพนดีกว่าอุ้ยเสียงคุกเสียงตารางไม่ไหวครับมาดาม
ก็บอกว่าผมจะมาเอาใบบัวแค่นั้นพอละ
เรามาดูกันสิครับว่าการตามหาใบบัวของมาดามตวงและผู้ช่วยต้นจะได้ใบบัวหรือได้ใบสั่งกันแน่ <laughs> สงสัยจะอย่างหลังใบสั่งชัวร์ <laughs>
เฮ้ยไม่ต้องเอาลังโฟมออกไปหรอก เดี๋ยวเขาเห็นหมด
อุ้ยมาถึงขนาดนี้ไม่ต้องกลัวใครเห็นหรอกครับมาดามคนเขาเห็นทั้งประเทศแล้วล่ะ
ตอนนี้กำลังจะไปเอาใบบัวอยู่ค่ะ ตามมาเลยตามมาเลย คลาดคลาดคลาด ต้น เอาใบนู่นนู่น
ผู้ช่วยต้นจะทำอะไรเนี่ย โอ้โห ถอดเสื้อแก้ผ้ากันเลยเหรอ ลงไปลุยหาใบบัวเนี่ยนะ โอ้โห ลงทุน ที่ต้องดิ้นรนเก็บใบบัวเนี่ย ก็เพราะว่าใบบัวต้องใช้สดๆครับ เก็บปุ๊บต้องใช้ปั๊บ หาซื้อก็ไม่ได้
การทำอะไรเนี่ย เราทุ่มเทขนาดนี้เนี่ยผู้ให้เขาจะรู้ไหม ว่าเอ้ยไม่ใช่ผู้รับเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราทุ่มเทขนาดมาดามต้องมาตากแดดร้อนแรงขนาดนี้เพื่อเก็บใบบัวเนี่ยใบนี้สวยใบนี้สวย
เก็บเองหรือมาดาม <laughs> แน่ใจนะว่าเก็บเอง เห็นแต่ผู้ช่วยต้น เก็บอยู่คนเดียว อุ้ยสองมาตรฐาน
นี่ไงเขาบอกว่า ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย เห็นไหม ใครอย่าตัดความรักนะ ตัดบัวยังเหลือเยื่อใยเลย ตัดหัวใจจะเหลืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดามต้องการอะไรเนี่ย <laughs> จะสื่ออะไร คำคมใช่ไหมเนี่ย หรือว่าอุทาหรณ์สอนหญิง อะไรอะบัวบัวใหญ่ๆ รักรักตัดตัดโอ้ยงง พูดอีกทีจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ตะกี้
ใบบัวมาแล้ว
ว่ายน้ำไป
ใบบัวมาแล้วใบบัวมาแล้ว
คาบใบบัวมา ทีนี้เนี่ยถ้าใบบัวเราห่อไปตอนนี้เดี๋ยวใบบัวมันแตก
อืม
ตรงก็เลยจะต้องเอาใบบัวเนี่ยค่ะไปลวกน้ำร้อนแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อให้ใบบัวเนี่ยมันอ่อนตัวนี่
อ๋อเหรออืม อืม
มาแล้วค่ะ
มาได้เลยวางเลยเทผมเทใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ดอกบัวใบบัวก็จะมาใส่ตรงนี้
ใบบัวใบบัวผมจะเอาวางนี้วางก่อนนะผมใช้สองมือนะเทอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
หมดไหม หอมนะคะอาจารย์
หอมหอมหอมมาก
หอมมาก
โอ้ยลุงงี้ผมคืนชวนคืนผมอยากจะมาตั้งแต่นั้นแล้วเนี่ย
นี่จริงๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอา
เอ้ย
ใบบัวปิดซะให้มิด
เดี๋ยวนี้พระท่านก็ฉันอาหาร กล่องเหมือนพวกเราแล้วล่ะเพราะคนก็ไปใส่บาตรเจอเขาขายก็ซื้อใส่ถุง
ก็คน ง่ายๆใช่ไหมคะ
ใส่ถุงกลับไปท่านก็ไปฉัน
จานขาพร้อมแล้ว
โอเคสวยเลยล่ะครับทีเนี้ยซึ่งนี่ก็สวย
นี่
สวยเหมือนมาดามตวง
ระวังหม้อร้อนนะ
แหม
โอ
คะ
จะดีใจไหมเนี่ย
เคสบายมาก
วางตรงกลางเลย
อาจารย์ชมมาดามว่าสวยเหมือนซึ้ง
แล้วก็ปิด
<laughs> และอีกสักครู่เราก็จะได้ชิมหมกทะเลห่อใบบัว พร้อมกับอาจารย์ชูศักดิ์แล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ชูศักดิ์ยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจ เกี่ยวกับอาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้ามาเล่าให้พวกเราฟัง ถ้าอย่างนั้นไปฟังอาจารย์ชูศักดิ์กันต่อเลยดีกว่าครับ
หลังจากที่นายจุนทะปรุงอาหารเรียบร้อย
ค่ะ
ที่จะถวายพระศาสดาพร้อมภิกษุสงฆ์ที่ตามเสด็จ จำนวนมากซึ่งมีพระอานนท์และมีพระอนุรุทธะด้วยเสด็จมาด้วยกันในวันนั้นนะฮะ
อืม
พอทั้งสองคนรู้ว่าพระศาสดาจะไปปรินิพพานแล้วท้าวสักกะเนี่ยทราบว่าพระศาสดามีเลือดไหลออกจากร่างกายตลอดจึงปรุงยานั้นน่ะที่พระพุทธเจ้าบอกคนอื่นกินไม่ได้นะ
ให้เอาไปฝังดิน
เอาไปฝังนะเพราะว่าธาตุขันธ์ท่านอาจจะรับเพราะว่ายาเนี่ยผมถือว่าเป็นยาห้ามเลือด ถ้าคนอื่นก็จะห้ามไปหมดไง ห้ามเฉพาะท่านเพื่อที่จะให้เลือดอยู่ในกายและเดินทางถึงที่ปรินิพพานตามเป้าหมายพอท่านไปถึงแม่น้ำกะกุธานาที ที่จะข้ามฝั่งไปยังกุสินาราแม่น้ำตรงเนี้ยผมก็ไปยืนตรงนั้นมาแล้วยืนร้องไห้ด้วยนะพอถึงตรงนั้นเรานึกภาพไปเมื่อ 2,000 ปีพระศาสดาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพระองค์มาตรงนี้แล้วก็ทำอะไรไว้ให้กับเรามากมายเราก็ตื้นตันใจและเหมือนพ่อแม่เราจะจากไป เห็นภาพปางปรินิพพานไหม
ค่ะ
เหมือนกับ พระองค์ทรงนอนหลับแล้วเรามาเยี่ยมพ่อเราช้าไป มาเยี่ยมช้าไปไม่ทันเห็นใจท่านคิดอย่างนี้ก็ร้องไห้กันทุกคนแล้วครับ
อาจารย์ชูศักดิ์เป็นคนคนหนึ่งที่ เลื่อมใสและศรัทธาในพุทธศาสนามากแล้วก็อาจารย์เนี่ยทุ่มเทชีวิตเกือบค่อนชีวิตศึกษาเรื่องของพระพุทธเจ้านะคะก็ยินดีมากๆที่อาจารย์เนี่ยได้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ตรงเชื่อว่าถ้าเด็กๆได้มีโอกาสฟังหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่เป็นพุทธศาสนิกชน
ก็ได้ ครับพุทธศาสนิกชน
คงจะต้องเห็นคล้อยตามแล้วก็ดีใจมากๆที่มีอาจารย์เป็นคนคนหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาดามที่ให้เกียรตินะสิ่งที่ผมมีอยู่ก็อยากจะถ่ายทอดถือว่ามันเป็นประโยชน์กับชาวพุทธ
ถูกต้อง
มันน่าจะสงสารที่ชาวพุทธเราทั้งหลายแหล่เนี่ยมาดาม
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้จัก
แล้วก็ไม่รู้จักค่ะ
พระพุทธเจ้า องค์จริง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักเลย มันเหมือนลูกกำพร้า ที่ไม่รู้จักที่มาของตระกูลตัวเอง ไม่รู้จักพ่อตัวเอง
คำนี้คมมากค่ะถ้าเป็นชาวพุทธแล้วไม่ศึกษาเรื่องของพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ
เราไม่รู้เลยว่าพระศาสดาเราเป็นใคร
ใช่ครับ
เปรียบเสมือนลูกกำพร้าที่เราไม่รู้จักพ่อตัวเองเลยว่าเทือกเขา
ไม่รู้จักที่มาของตระกูลตัวเองใช
เหล่ากอเรามาจากไหนแล้วพ่อ่เราทำความดีทำศึกษาอะไรหรือค้นพบอะไรที่มีประโยชน์มากมายสำหรับ
่ ใช ใช่ อือฮึ ใช่แล้ว
มนุษยชาติขนาดนี้
ครับผม
อันนี้เหลืออีกแป๊บนึงค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์เมื่อยขาละ
ครับ
ตรงจะเชิญอาจารย์ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวอาหารของมาดามตวงจะพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะเลยนะคะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และหมกทะเลห่อใบบัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงหน้าตามมาดามตวงไปชิมกันเลย
Cooking at Home by มาดามตวง